ช่วงสุดท้ายของรู้ทันการเมืองไทยนะคะ ในช่วงนี้พูดคุยกันกับอดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ ท่านสาธิตวงศ์หนองเตยนะคะ สวัสดีค่ะท่านคะ
สวัสดีครับท่านอดีตรัฐมนตรีครับ
สวัสดีครับท่านบรรณวิทย์ครับสวัสดีครับ
ครับมาตรังเป็นยังไงครับฝนตกเยอะไหมครับ
อ๋อตรังปีนี้ฝนดีมากครับตกตั้งแต่ต้นปีเลยฮะ
โอ้โหเยี่ยมเลย ขอถามท่านหน่อยครับผมเซ็งชีวิตมากเลยครับท่านอดีตรัฐมนตรีสาธิตครับ จบจบผม
เป็นเป็นยังไงเซ็งชีวิตแล้วครับพี่
ผมจบมาจากโรงเรียนเตรียมทหารปฏิญาณแม่งทุกวันนะถ้ารักชาติซื่อสัตย์ต่อชาติมั่นคงต่อชาติไอ้นี่มันหลุดไปให้ต่างชาติอ่ะ มันเป็นของจริงเหรอครับผมยังไม่เชื่อเลยบอกขอพูดกับสาธิตหน่อยเถอะวะเออ
อ๋อไอ้ที่ไอ้ที่ฮุนเซนบอกว่ามีคนส่งให้ใช่ไหม
ใช่นั่นน่ะของคุณท่านอดีตนายกอภิสิทธิ์อ่ะแล้วคุณเซนบอกเนี่ยทักษิณส่งให้มันเนี่ยเรานักเรียนเตรียมทหารเราทำอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะเออ จริงจริงเหรอครับจริงเหรอครับ
เออนั่นสิ คือไอ้ไอ้เรื่องนี้เนี่ยนะพอฮุนเซนพูดขึ้นมาเนี่ยนะครับ
อ่า อ่า
ผมคนหนึ่งก็ตกใจนะ
อืม
ตกใจว่าไอ้คนซึ่ง ฮุนเซนระบุชื่อเลยนะว่าทักษิณให้ถูกไหม
ครับแล้วเขาระบุครับทักษิณให้ครับ
เออ
ครับ
คือไอ้เราก็ไม่รู้นะว่าเท็จจริงเนี่ยเขาให้กันอีท่าไหนให้กันยังไง
อืม
แต่พอฮุนเซนพูดปั๊บเนี่ย ผมคิดขึ้นมาในใจเลยว่า ถ้าไอ้คนนี้ให้เนี่ย มันเป็นอดีตนายกได้ยังไง
เออ
ที่ไม่รู้ว่า อะไรคือเรื่องประเทศชาติบ้านเมือง
อืม
ที่ตัวเองควรที่จะ รู้ว่า ต้องรักษาประโยชน์ของประเทศชาติบ้านเมืองใช่ไหมเออ
อืมใช่ครับ
ผมก็นึกสงสัยขึ้นมาว่าเรื่องนี้เท็จจริงประการใด ผมก็โทรไปถามคุณอภิสิทธิ์
อืม
ผมกับคุณอภิสิทธิ์นี่ก็โทรคุยกันอยู่บ่อยแหละผมก็ถามว่าท่าน
ครับ
ไอ้ที่ฮุนเซนบอกเนี่ย ว่าทักษิณเอาเอกสารลับไปให้มันจริงไหมนะ
อืม
คุณอภิสิทธิ์ก็บอกว่า คือเขาก็ไม่รู้เรื่องข้อเท็จจริงว่าให้อะไรตอนไหนยังไง แต่เขาได้ลองตรวจสอบว่า ถ้า เป็นเอกสาร แบบไหนซึ่งควรที่จะเป็นเอกสารซึ่งส่งไปแล้วเนี่ย ทำให้ฝั่งโน้นเนี่ยได้ได้ประโยชน์พูดง่ายๆได้รู้ว่าไทยคิดยังไง ก็ดูบริบทในขณะนั้น ก็ประเมินกันว่าเนื่องจากเราไม่เห็นเอกสารตัวจริง ว่าน่าจะเป็น เรื่องที่ครม.มีประเด็นหารือกันในครม.ว่า ช่วงปีห้าสองเนี่ยฮุนเซนไปตั้ง จะตั้งทักษิณเป็นที่ปรึกษา
อืมใช่ครับ
นะ พอท่านทักษิณเป็นที่ปรึกษาปั๊บก็เกิดประเด็นสิครับคือหนึ่งเนี่ยทักษิณก็เป็นคนซึ่งหนีคดีในประเทศไทยออกไปต่างประเทศ
อืม ใช่
ก็เป็นที่ต้องการของทางการไทย กับสองก็คือเป็นคนซึ่งชัดเจนว่าอยู่เบื้องหลังการชุมนุมสร้างความไม่สงบในบ้านเมืองในขณะนั้น
อืม ใช่
เพราะฉะนั้นถ้าตั้งเป็นที่ปรึกษาจริงมันก็กระทบเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศรัฐบาลไทยก็จำเป็นจะต้องมีท่าทีในการที่จะต้องตอบโต้ต่อเหตุการณ์นี้พูดง่ายๆนะครับกระทรวงการต่างประเทศก็เสนอมาซึ่งก็เป็นเอกสารลับเนาะ
ครับ
ว่าถ้าเกิดเป็นเช่นนั้นจริงเนี่ยก็ควรจะมีมาตรการหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าว่าไปนะครับหนึ่งในเรื่องนั้นก็เป็นที่พูดกันแล้วก็คือว่าอาจจะต้องถึงขั้นตัดเรื่องเอ่อการส่งเงินช่วยเหลือกรณีให้เปล่านะฮะไปสร้างถนนที่กัมพูชา
ครับ ครับ
นะครับทีนี้เหตุการณ์ที่มันเข้าเขาก็คือว่าเอ่อมันมีสองเงื่อนไขหนึ่งเนี่ยฮุนเซนเนี่ยในเวลานั้นก็ออกมาแถลงซึ่งเราคาดว่าหลังจากได้รับเอกสาร
อืม
ว่าเขาจะไม่ขอรับความช่วยเหลือจากไทยอ่านึกออกไหม
ใช่ นึกออกครับ
มันก็เข้าเขาพอเข้าเขาปุ๊บคุณอภิสิทธิ์ในฐานะนายกก็โทรไปหาฮุนเซนซึ่งมาโทรไปหาฮุนเซนก็มีการคุยกันว่าเออจริงไหมที่จะมีการไม่ขอรับการช่วยเหลือจากฝั่งไทยนะครับก็มีการคุยกันแล้วก็คงจะมีการพูดง่ายๆคือเจรจากันนะฮะเรื่องนี้โดยสรุปนี้ก็คืออันนี้ก็อันที่หนึ่งที่ยืนยันว่าเมื่อพิเคราะห์ดูเหตุการณ์แล้วก็น่าจะเป็นเอกสารตัวนี้แหละนะครับกับสองในช่วงนั้นเนี่ยคุณจตุพรเนี่ยอยู่ฝ่ายฝั่งทางเสื้อแดง
ครับ ครับ
ก็ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้ด้วยนะฮะ
ครับ
แล้วก็มีเอกสารมาพูดจาซึ่งทำให้มีการฟ้องร้องเรื่องนี้ต่อศาลและคดียังอยู่ในศาลจนถึงปัจจุบันเพราะฉะนั้นพิเคราะห์เหตุการณ์จากสองกรณีนี้แล้วก็น่าจะเป็นเอกสารตัวนี้นะครับซึ่งถ้าเป็นเอกสารตัวนี้จริงอย่างที่ฮุนเซนได้พูดและอย่างที่เราประเมินเนี่ยก็ต้องถือว่าเป็นการเอาความลับของชาติไปขาย
เออ
ให้กับผู้นำต่างชาติแล้วทำให้ไทยเนี่ยก็ได้เกิดความเสียเปรียบได้เปรียบกันขึ้นนะครับฮะคุณบรรณวิทย์ครับ
อืม ครับ เนี่ยครับ เป็นนายกไปเปิดมันก็น่าเกลียดอยู่แล้วหมายถึงอดีตนายกนะครับ แล้วเป็นนักเรียนเตรียมทหารด้วย โอ้โห มึงสาบานทุกวันมันไม่เข้าหัวมึงเลยเหรอวันนี้ ผมก็เซ็งชิบหายนะเนี่ย
เอ
เออ่
อคือเมื่อก่อนเขาเป็นอย่างไรเนี่ยผมไม่ทราบนะฮะแต่ว่าพฤติกรรมหลังจากเขามาเป็นนายกเนี่ยก็อย่างที่เห็นกันนะครับ
ฮะ อืม
อืม แล้วมุมของท่านสาธิตเนี่ยมองว่าสิ่งที่สมเด็จฮุนเซนทำกับที่คุณทักษิณทำกันอยู่ณขณะนี้เนี่ยเป็นเป็นความขัดแย้งจริงหรือความขัดแย้งเทียมคะเพราะหลังๆนี่เริ่มมีคนตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะนี่เฟกหรือเปล่าละครหรือเปล่าอะค่ะ
อืม
คือผมเนี่ยผมไม่มองเรื่องนี้ว่ามันเท็จหรือมันจริงนะแต่ผมมองสองข้อคือหนึ่งเนี่ย
ครับ
การที่ฮุนเซนทยอยออกมาเปิดเผย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่หนีออกจากท่องทางธรรมชาติหนีคดีออกจากประเทศไทยเนี่ยฮุนเซนคือคนอำนวยความสะดวก
ครับ
ถึงขั้นจัดที่นอนให้ครับ
ใช่
กับสองนี่ก็คือการส่งเอกสารลับไปให้เนี่ย ก็แปลว่าคู่นี้เนี่ย คบกันมายาวนาน
เออใช่
แล้วถึงขั้นจะตั้งเป็นที่ปรึกษาแล้วก็ช่วยเหลือเมื่อตัวเองเนี่ยต้องหนีคดีออกจากประเทศไทย
ครับ
ไม่ได้เฉพาะตัวเองคนในครอบครัวด้วย
ใช่ครับ
ซึ่งน่าจะหมายรวมถึง บรรดาสมุนบริวารทั้งหลาย ที่อาศัยช่องทางนี้หลบหนีถึงขั้นที่ฮุนเซนออกมาขู่ว่าเดี๋ยวเปิดเผยซะเลย
เออ
ว่าใครเอาทองไปเก็บไว้โน่นนี่นั่น
เออ
แปลว่าคบกันมา
ใช่
เมื่อคบกันมานานเนี่ยคนเราถึงขั้นที่ส่งเอกสารซึ่งเป็นเอกสารลับไปให้กันได้ถ้าเป็นเช่นนั้นจริงเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็แปลว่ามีการเอื้อประโยชน์กัน
อืม
คุณเป็นผู้นำประเทศเป็นสสเป็นนักการเมือง บริหารราชการแผ่นดินรับรู้ปัญหาความมั่นคงของประเทศ รับรู้แนวทางการเคลื่อนไหวประเทศ แต่ไปคบกันในลักษณะของการเอื้อ ประโยชน์กันแบบนี้เนี่ย มันเป็นเรื่องที่ต้องถือว่าหนึ่งคืออันตรายต่อประเทศชาติบ้านเมือง กับสองเนี่ยเป็นพฤติกรรมที่สมควรจะที่ถูกประณามเลยแหละครับ ไอ้ข้อหาที่หลายคนเรียกว่าขายชาติอะไรต่ออะไร
อืม
ครับ
นี่นะฮะ
ครับ
อันนี้ผมมองตรงนี้มากกว่านะครับ
อืม ครับ
กับสองเนี่ย เมื่อมองเหตุการณ์นี้ก็คือว่า ถามว่าเขาโกรธกันจริงไม่จริงเนี่ยเราไม่รู้
อืม
แต่ว่า
ค่ะ
<coughs> การออกมาเคลื่อนไหว ด้วยการมาเปิดโปงอีกฝ่ายหนึ่งมันต้องมีการหวังคาดหวังอะไรบางอย่าง จากเรื่องนี้ที่เกิดขึ้น เพราะนิสัยคุณทักษิณเนี่ย นี่ทักษิณวิจารณ์ทรัมป์ว่าเป็นนักธุรกิจ เวลาเจรจาใครนี่อัดให้เขาติดฝาก่อนแล้วค่อยลดเงื่อนไข
อืม
เราก็ไม่รู้ว่าทักษิณกับ <coughs> ฮุนเซนเป็นความสัมพันธ์ลักษณะนี้ไหม
อืม
คือก่อนจะต่อรองกันกูก็อัดมึงซะก่อนอัดไปอัดมาเฮ้ยมึงลดไอ้นั่นมึงเพิ่มไอ้นี่โน่นนี่นั่นนะครับ <coughs> อันนี้ต่างหากที่ผมว่ามันมันอันตรายนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
ความสัมพันธ์นี้เปิดมาแล้วเนี่ย มันทำให้เราตาสว่างคนไทยตาสว่าง
อืม
<coughs> ได้เห็นนาที คนที่เคยสนับสนุนคุณทักษิณเนี่ยผมคิดว่าสมควรคิดได้นะ อย่างอื่นอาจจะบอกว่า <coughs> ทักษิณมีคนชอบไม่ชอบแต่ถึงขั้นเอาความลับของชาติไปเปิดโปงแบบนี้ ต้องถามใจตัวเองในฐานะคนไทยว่าคุณรับได้หรอถ้าคุณมีเพื่อนแบบ
อืม อืม
อืม ค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยค่ะ หลายคนก็เลยมองว่าเอาละประชาชนเนี่ยอาจจะได้ประโยชน์ในในแง่ที่ได้รู้ว่าเคยทำอะไรมาบ้าง และอีกหนึ่งจุดที่สมเด็จฮุนเซนพูดคือเรื่องของกรณีการหมิ่นสถาบันนะคะ เรื่องนี้คุณสาธิตมองยังไงบ้างล่ะคะ
คือผมว่านี่ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่เข้าใจว่าฮุนเซนจะต้องได้รับฟังเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้มาพอสมควร ถึงขั้นที่กล้าออกมาพูดในลักษณะนี้แต่ว่าเนื่องจากเรื่องนี้เนี่ยมันไม่มีรายละเอียดที่ลงไปลึกมากกว่านี้นะฮะ
อืม
ครับ
ผมก็คิดว่าอันนี้มันก็ส่อให้เห็นว่าคือคนเคยคบกันน่ะ
ครับ
เหมือนแฟนเก่ากันแล้ววันหนึ่งมาแฉกันน่ะ
เออ ครับ
มันก็น่าจะมีส่วนจริงอยู่แล้วครับ
อืม
แต่จริงถึงขั้นจะมีคลิปอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
แต่แต่แต่ว่าความแต่ความจริงลักษณะอย่างเงี้ยมันควรทำให้คนไทยที่เชียร์ทักษิณตาสว่าง
อืม
อืม
อืม แต่แต่จะถึงขั้นเอาคลิปมีคลิปเสียงอะไรอย่างนี้หรือไม่เนี่ย ท่านมองยังไงคะ
ไอ้นี่เราไม่รู้ไง
อืม
เราก็ไม่รู้แต่ว่าผมคิดว่าไอ้นี้น่าจะเป็นช่วงเป็นเป็นครั้งแรกๆที่ฮุนเซนออกมาเปิดโปงขนาดนี้
ใช่ครับ ครั้งแรกเลยครับ
ใช่แล้วก็เราก็ต้องคิดย้อนหลังกลับไปอีกเยอะเลยซึ่งก็น่าจะเป็นบทบาทของทุกฝ่ายนะฮะที่ช่วยกันขุดคุย
ครับ ครับ
ว่าระหว่างไทยกัมพูชาที่ผ่านมามันมีกี่เรื่องกี่ประเด็นที่เราต้องพูดง่ายคือเสียท่าให้กัมพูชาแล้วแต่ละเรื่องนี่มันสัมพันธ์กับทักษิณมากน้อยขนาดไหนนะครับ
อืม อืม
เพราะว่าเรื่องนี้นี่ผมไม่ได้คิดว่าทักษิณรู้คนเดียวเพราะถ้าเรามาดูระหว่างความสัมพันธ์อุ๊งอิ๊งกับฮุนเซนจากคลิปเนี่ยมันต้องไม่ใช่คุยกันครั้งแรก
ใช่ครับ
มันต้องคุยกันหลายครั้งในเชิงที่แบบสนิทสนมเอื้อประโยชน์กันถึงขั้นที่พูดเรื่องอังเคิลกับหลานจะเอาอะไรให้บอกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ก็แสดงให้เห็นว่าในครอบครัวชินวัตรก็น่าจะรู้กันหรือในกลุ่มคนที่อยู่ใกล้คุณทักษิณก็น่าจะรู้กัน
ครับ
นะฮะย้อนกลับไปดูนะครับความสัมพันธ์ระหว่างทักษิณกับฮุนเซนย้อนกลับไปที่แต่งเพลงสดุดีฮุนเซนตอนนั้นอะไรต่ออะไรที่คนเผยแพร่
อ่าจำได้จำได้ครับ ไอไอไออ่าไอเป่าแคนก้มลงคุกเข่ากราบเลย
นะครับ
ผมจำได้ครับ ไอเวน
นั่นแหละนั่นแหละ
อ่า อ่าอ่า
เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยมันมันผมว่ามันเป็นประเด็นที่ที่ทำให้คนที่เชียร์พรรคเพื่อไทยนะฮะเชียร์ทักษิณกับสมุนบริวารสมควรที่จะต้องต้องพินิจพิเคราะห์ให้ดีแหละว่าในเวลาที่เขาสร้างความนิยมให้คุณว่าเขาเก่งโน่นนี่นั่นเนี่ยแต่นี่คือสิ่งที่เป็นตัวจริงของเขาที่ทำแล้ววันนี้คนที่เขาไปเอื้อประโยชน์ให้เขาออกมาพูดเองอย่างนี้ครับ
อืม อืม
อืม เมื่อวานนี้ในวงดินเนอร์นะคะ คุณอิงเนี่ย เธอก็มั่นใจในเรื่องของเจตนาอันบริสุทธิ์นะคะ ที่จะรักษาไว้ซึ่งพี่น้องอ่าชีวิตของพี่น้องประชาชน แล้วก็ชีวิตของเจ้าหน้าที่ทหาร แล้วก็บอกว่ายึดหลักการในเรื่องของสันติวิธีนะคะ และก็เชื่อว่าจะมีโอกาสได้กลับมาทำเพื่อพี่น้องประชาชน ท่านสาธิตมองยังไงบ้างคะ
คือจะพูดยังไงก็ได้ ผมก็คิดว่าเขา คือจะพูดแก้เกี้ยวหรือจะพูดอะไรก็ได้ แต่ว่าที่ต้องถามคือไม่รู้สึก คุณไม่รู้สึกอะไรบ้างเหรอ
เออไม่รู้สึกละอายบ้างเลยเหรอไอ้นั่นก็ขาขาดไปแล้วก็น่าเกลียดเลย
เออคือถ้าพูดชาวบ้าน ชาวบ้านก็ต้องบอกว่ามึงไม่รู้สึกอะไรบ้างเหรอ
เออ เออเออ
<laughs> ก็คุณอิงบอกว่า
ถูกไหมฮะ คือ
ดิฉันไม่ได้อะไรแล้วก็ประเทศชาติก็ไม่ได้เสียอะไรค่ะ
คือคือ นี่คือ คือคำที่มันชี้ให้เห็นชัดเลยว่า คือหนึ่งเนี่ย ถ้าพูดด้วยความรู้สึกเช่นนั้นจริงๆเนี่ย มันก็เป็นผู้นำที่น่าเศร้ามากนะครับว่า ไม่รู้ว่าตัวเองทำผิดอะไร คนที่
อืม
อืม
ทำผิดที่น่ากลัวที่สุดคือไม่รู้ว่าตัวเองทำผิดอะไรนี่แหละ
อืม
เออ
นึกออกไหม
ค่ะ
เออ
นึกออกครับ
ไม่เห็นประเทศชาติจะเสียหายอะไร
นึกออกครับ
อ่ะแล้วคุณไม่รู้หรือว่าประเทศชาติมันเสียหายอะไร
อืม
มันเยอะมากมายขนาดไหนเออ
อืม เออ ใช่ครับ
<laughs> อันนี้ผมว่ามันเป็น มันเป็นเรื่องน่าเศร้ามาก แล้วก็มันสะท้อนวุฒิภาวะ
อืม
ของอุ๊งอิ๊ง ว่า เหมาะสมไหมที่เป็นนายกรัฐมนตรี
อืม
เรื่องนี้ผมจะย้อนกลับไปถึงตอนเลือกตั้งเลยว่าไอ้คนที่เลือกพรรคเพื่อไทยมาเนี่ย
ครับ
คุณก็รู้ว่าหนึ่งในแคนดิเดตนายกนี่คืออุ๊งอิ๊ง
ใช่
แล้วคุณไม่สงสัยไงตอนนั้นเหรอมันเอาความสามารถอะไรมาเป็น
เออ
พอวันหนึ่งมันเป็นประเทศเสียหาย ประเทศถึงขั้นที่เสียท่า
อืม
ต่างชาติขนาดนี้เนี่ย มันไม่ทำให้คุณคิดเลยเหรอว่า กูเองนี่แหละที่เลือกมากูไม่น่าเลือกมันมาเลย
เออ
มันสมควรจะคิดอย่างนั้นได้
เออจริง เออ
เพราะฉะนั้น ไอ้อุ๊งอิ๊งออกมาพูดจาที่ผมคิดว่ามันเอาสาระอะไรไม่ได้
อืม
ถึงขั้นที่ไม่ยอมรับว่าตัวเองผิดและยังคือเหมือนกับ innocent มากกว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้ทำอะไรผิด ประเทศชาติไม่ได้เสียหาย
อืม
อันนี้คือความ คือความเสียหายมากที่สุดว่าไม่รู้ว่าตัวเองทำอะไรผิดเอาไว้
อืม
และขนาดว่าเขาชี้ความผิดคุณแล้วเนี่ยคุณก็ยังตีหน้าซื่อออกมาบอกว่าก็ไม่เห็นบ้านเมืองเสียหายอะไร
อืม อืม
แล้วคนแบบนี้จะมารับผิดชอบบ้านเมืองได้ยังไงล่ะครับ
อืม ใช่ แล้วพ่อยังออกมาช่วยอีกโอ้ยแต่อย่างนี้มันไม่ใช่ตัดออกพักงานก็ได้ยังไงเออเอากันมาอีกเป็นถ้าท่าน เป็นถ้าท่านอดีตรัฐมนตรีสาธิตพูดนะครับเจอหมิ่นประมาทหมิ่นศาลแน่เออ เออเขาเป็นบุคคลพิเศษนะครับใช่ผมไม่เข้าใจเลยครับคนเลือกเลือกไปได้ยังไงแล้วผมเอะใจที่เมื่อกี้ท่านอดีตรัฐมนตรีพูดว่าเฮ้ยมันต้องสนิทกันจดหมายทำให้ผมคิดถึงคลิปพระจดหมายพระเลยหลุดออกมาอันเดียวนะ พอขุดคุยดิพอพอลองเต่าเขาขุดคุยโอ้โห
มาเป็นแผง
มาเป็นแผงมีรูปมีอะไรมีรูปหัวนอนตากกันไอ้ชิบหายเอ้ย ใช่ไหมฮะอย่างนี้มันจะต้องไปถึงไหนเนี่ยเออแล้วที่
คือคือความเสียหายที่เห็นที่เห็นชัดที่สุดนะฮะ
ที่กูไม่รู้อีกเท่าไหร่ อืม
จาก ท่าทีขององค์อิงที่ออกไปแล้วก็ทำให้ฮุนเซนออกมาเปิดโปงเรื่องของคลิปที่สนทนา
อืม
แล้วก็นำไปสู่การตอบโต้เรื่องทักษิณฮุนเซนเนี่ยนะ
อืม
ชัดที่สุดก็คือว่า คุณเป็นผู้นำเนี่ยคุณพูดจา แต่เวลาเดือดร้อนนะชาวบ้านเดือดร้อน
เออใช่ใช่
ทหารคนหนึ่งลูกหลานชาวบ้านขาขาดไปแล้วนะ
ใช่ ครับ
จากเหตุการณ์ความตึงเครียดที่เกิดขึ้นเพราะผู้นำประเทศเนี่ย
อืม
ไม่ได้จัดการด้วยแนวทางความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่ถูกต้อง
อืม
ซึ่งต้องปกป้องทั้งอธิปไตยและชีวิตของคนในชาติ แต่นี่คือความเสียหายที่ชัดที่สุดผมเป็นฝ่ายค้านนะผมเปิดโปงเรื่องนี้แล้วผมอภิปรายไม่ไว้วางใจไปอีกรอบหนึ่งแล้วเนี่ย
อืม
แล้วรัฐมนตรีกลาโหมจนเดี๋ยวนี้ก็ไม่มี คือทุกอย่างมันผิดไปหมดนะครับตอนนี้ครับ
เห็นเห็นด้วยครับผิดตั้งแต่การเมืองครับนี่เราผมนี่รุ่นน้องผมเองผมก็เซ็งฮะเขาบอกเป็นทหารเนี่ยแข็งแรงเกินไปก็ไม่ดีอ่อนแอ
ครับ
อืม
เกินไปก็ไม่ได้ไอ้ห่าถ้าอย่างนั้นมึงไปอยู่กระทรวงต่างประเทศเลยไป
ครับพี่ครับพี่
ปะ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  ทหารรบไม่ได้อ่อนแอไม่ได้แล้วกูจะเป็นทหารไปทำไมเออ
นั่นแหละครับพี่บรรณวิทย์
เออ
ผมก็คิดว่าเรื่องนี้คงเป็น อะไรที่ทำให้คนได้เห็นชัดแต่ว่าดูกระบวนการของ กฎหมายต่อไปนะครับว่ามันจะลงเอยเรื่องตำแหน่งอุ๊งอิ๊งเรื่อง การอยู่ในตำแหน่งนายกของอุ๊งอิ๊งได้ยังไงแต่ว่าถ้ามันจบลงจริงเนี่ย มันก็ไม่ควรให้เพื่อไทยในมาบริหารประเทศอีกต่อไปนะฮะส่วนจะสลับจะเปลี่ยนยังไงก็แล้วแต่สภา
ครับ
ครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมต้องต้องเดินทางต่อแล้วนะฮะบรรณวิทย์ครับ
ครับ ครับแหม
ครับผม
ก็ด้วยด้วยด้วยความระลึกถึงเลยครับแหมใน
ขอบพระคุณครับพี่ขอบพระคุณคิดถึงเสมอครับพี่
ครับ ครับครับครับ
ค่ะ ขอบพระคุณ
ดีครับ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณที่มาออกครับโอ้ยได้รู้ความจริงแล้วแหมเอ้ย
สวัสดีค่ะ อืม
พูดให้มันได้อย่างนี้ดิเออนี่นั่นเลยนี่ฝีปากสมัยก่อนไม่ใช่ธรรมดานะเออตัวเล็กเราทำได้เลยผู้แทนจังหวัดตรังจังหวัดเดียวจังหวัดเดียวกันนายหัวชวน ในหัวชวนนี่ท่าน
อืม
เป็นลูกชาวบ้านแม่ท่านชื่อแม่ทวน เป็นลูกชาวบ้านคนเดียวที่มาเป็นนายกนะ
อืม
เออแล้วก็เป็นประธานสภาเป็นอะไรเยอะแยะเลยเพราะ เข้ามาอยู่พรรคประชาธิปัตย์ที่ไม่มีเจ้าของ แต่ตอนนี้เขามีเจ้าของไปแล้วนะครับตอนนั้นเนี่ยเข้ามาเนี่ยคุณชวนเนี่ยมา แต่ผมจำไม่ได้ท่านมาอยู่วัดหรืออยู่อะไรก็ไม่รู้อะไพศาลก็มาอยู่วัดไพศาลมาอยู่วัดมหาธาตุนี่แหละ ท่านเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของ ผู้ที่เข้ามาเล่นการเมืองจนได้เป็นนายกรัฐมนตรีโดยไม่ต้องใช้เงินไม่ต้องใช้บ้านใหญ่ไม่ต้องใช้อะไรเลย
อืม
นี่แหละมาได้ใช้ระบบของพรรคประชาธิปัตย์เออแต่ก่อนพระอาจารย์ต้องมีอาวุโสมาไม่ได้อะไรไม่ได้เนี่ยแล้วก็เป็นถึงสองสมัยนะถ้าจำไม่ผิด นายกสมัยเดียวหรือสองสมัยไม่รู้แต่ว่าประธานสภาด้วยเป็นหลายอย่างแล้วท่านก็ รักษาผลประโยชน์ให้ประเทศใครจะว่าท่านยังไงก็แล้วแต่ ท่านไม่โกงอ่ะ
อืม
เออท่านไม่โกงเคยยังอยู่บ้านซอยหมอเหลงก็ยังอยู่บ้านก็ต้องก็ต้องเล่าให้รุ่นหลังฟังว่าเป็นยังไงเพราะรุ่นผมยังทันท่านยังทันยังเห็นกันอยู่
อืม
อ่าลูกท่านเข้าโรงเรียนสาธิตผมเนี่ยเป็นนายกสมาคมผู้ปกครองยังก็เจอท่านพาลูกท่านไปอะไรเดี๋ยวนี้เป็นหนุ่มแล้ว
อืม อ่าขับรถสปอร์ต
สุรบท สุรบทสุรบท
อืม
เนี่ย แล้วถามว่าคนอื่นได้ไหม ไอ้พรรคอื่นมาเป็นนี่เป็นอะไรนายทุนทั้งนั้น เห็นป่ะนายทุนทั้งนั้น แล้วก็สืบต่อลูกสืบต่อหลานประชาธิปัตย์เขาสืบต่อรุ่นเขาไม่ได้สืบต่อลูก
อืม
ลูกก็อาจจะเข้ามาได้แต่ว่าไม่ได้เข้ามาแบบทีเดียวไอ้เป็นอย่างนี้เลยเข้ามาทำงานก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กอะไรไป
อืม
ลูกคุณชวนก็ไม่เห็นมีเลยลูกคุณอภิสิทธิ์ก็ยังเห็นแกแสดงละครละครร้องเพลงอยู่ก็ไม่เห็นมีอะไรเลยไล่มาแต่ละคนแต่ละคนที่เขาเป็นนายกไม่เห็นเขาเข้ามาอะไรเลย
อืม
คุณพิชัยก็ไม่ได้เป็นเป็นนายกเป็นรองลูกก็ไม่เห็นได้เข้ามาเป็นผู้ว่ากทมไอ้
พิชัยรัตตกุลใช่ไหมคะ
ใช่ไอ้ลูกชายก็เป็นผู้ว่ากทมเก่าไง
อืม
อ่า เนี่ยแล้วแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันเป็นอย่างนั้นไปไม่ได้แล้วมันก็กลับมาเป็นอย่างนี้พรรคประชาธิปัตย์ที่เคยดีก็แหลกเหลวแล้ว
อืม
วันนี้แหลกเหลวแล้วไม่รู้ว่าเป็นอะไรต่ออะไรยังไง ออกทะเลไปแล้วชื่อประชาธิปัตย์น่าเสียดายมากอยู่มายาวนานตั้งแต่สมัยคุณควงอภัยวงศ์
อืม
พรรคประชาธิปัตย์ จะสนิทกับทหารอะไรมากที่สุด
หมายถึง
ทหารเรือ แต่ คุณอภิสิทธิ์เป็นนายกได้เพราะทหารบกเพราะเป็นในรอสิบเอ็ดจำได้ไหมเพราะทหารเรือปฏิวัติแล้วแพ้
ค่ะ อืม
อ่าเนี่ยแล้วแพ้ก็เป็นอย่างเงี้ยก็ แต่ทหารเรือกับพรรคประชาธิปัตย์คู่กันมา ตั้งแต่สมัยคุณควงอภัยวงศ์นะเอ
อืม อืม
อ แล้วก็ทหารเรือก็มีนายกรัฐมนตรีสมัยก่อนนะมาจากทางเนี้ย
อืม
แต่ตอนนี้ก็ไม่มีแล้วตอนนี้ ทหารเรือก็จะไปเรือดำน้ำ <laughs> เราจะไปดำน้ำพอดีแต่เขาบอกอะไรพายุวิภามาน้ำเข้าท่วมเนี่ยแม่ถ้ามีเรือดำน้ำเสร็จจะไปดำ
ใช่ค่ะ อ่ะก่อนจากกันในวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง สิบสาม สยามไทยรวมไปถึงฝากผลิตภัณฑ์นั่นก็คือน้ำก้านตองไว้ด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นกำลังใจอย่างยิ่งยวดให้กับเราชาว สิบสาม สยามไทย และขอบคุณช่างผมนะคะ จาก Quilly Beauty นะคะ พิกัดอยู่ในปั๊มปตทถนนรามอินทรากมสามนะคะ โทรไปจองคิวกันได้ที่ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า เก้า สี่ หก สอง หก สอง ศูนย์ เก้า ห้า เก้า เก้า สี่ หก สอง หก สอง นะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ